ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าสวยๆอยู่แล้วชอบเป็นสีดำนะคะ วันนี้ตามหยิบมารีวิว 1 รุ่นนะคะ จาก Christian Dior ค่ะ ที่บอกเลยว่าสวยมากๆเลยน้องใบนี้นะคะ ประหยัดจากช็อปเนี่ยเรียกว่าเกินครึ่งแสนกันเลยทีเดียวนะคะ ประหยัดมากๆเลยน้องรุ่นนี้นะคะ ที่ตันพูดถึงเนี่ยคือรุ่นนี้เลยค่ะเป็นน้องบ๊อบบี้นะคะ อันนี้ที่ตันถืออยู่จะเป็นไซส์ medium ค่ะเดี๋ยวไซส์เต็มๆเนี่ยตันแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันดูเนาะว่าขนาดประมาณนี้โอเคไหมนะคะ แต่ละคนก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะคะสรีระความสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันด้วยของที่จะใส่ก็ต่างกันด้วยนะคะ จะได้ลองไปเทียบกันก่อนเนาะซึ่งน้องใบเนี้ยส่วนตัวแต่มองว่ามันเป็นไซส์ที่กำลังดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้จริง แล้วถ้าหากว่าสาวๆคนไหนที่พกกระเป๋าเป็นแบบกระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตาจะลองใส่ให้ดูนะ แบบนี้เราสามารถใส่ได้สบายๆเลย เดี๋ยวเทียบด้านนอกให้ดูก่อนว่าเป็นประมาณนี้นะคะ หรือถ้าหากว่าใครใช้เป็นโทรศัพท์นะคะ iPhone รุ่นแบบ Pro Max อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ได้ น้องใบนี้นะคะจะเป็นหนังคราฟสีดำนะคะ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยมันก็จะเงาๆนะคะ ซึ่งน้องใบนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องเขาค่อนข้างมีการใช้งานมาเยอะนิดนึงนะคะ ตัวทรงของเขาเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้ที่มันเป็นโค้งๆนะคะ มันจะนิ่มลง พอมันนิ่มลงแล้วเนี่ยทำให้เวลาเขาโค้งเนี่ยนะคะ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นทรงสวยเป๊ะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคือแม่เก่าใช้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเนาะอย่างที่บอกไปนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวสัญลักษณ์ของ Christian Dior นะคะ ตัวย่อเนาะเป็น CD นะคะ ตัวอะไหล่เนี่ยจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ แต่ว่าบางจุดอาจจะมี fade ลงบ้างนิดหน่อยเนาะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย แต่ลืมบอกไปเลยนะคะว่าราคาออกช็อปของน้องรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 130,000 บาทนะคะ เรียกว่าราคาสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจไปเนาะเพราะว่าน้องใบนี้ที่ตันถืออยู่นะคะ บอกเลยว่าค่าตัวน้องน่ารักมากๆนะคะ ไม่ถึง 50,000 เรียกว่าใครที่กำลังอยากได้เป็นกระเป๋ามือสองนะคะ คือไม่ได้ซีเรียสว่าแบบว่าอยากได้เป็นมือหนึ่งเท่านั้นนะคะ น้องใบนี้ยังถือว่าเป็นใบที่ยังสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ และที่สำคัญประหยัดนะคะ เรียกว่าจากช็อปไปเยอะมากๆเลย อย่างต่ำคือ 80,000 ประหยัดไปแล้วนะ และน้องอ่ะบอกเลยว่าปีไม่ได้เก่าด้วยนะคะ น้องใบนี้นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์แบบ full set เลยจากช็อปไทยนะคะ น้องเนี่ยปี 2022 นะคะ บอกเลยว่าคือมีใบเสร็จมาด้วยนะคะ แม่ๆคนไหนที่ชอบแบบอุปกรณ์ครบๆแน่นๆนะคะ น้องใบนี้น่าจับจองมากๆ แต่กว่าจะได้ลงคลิปนี้นะคะตันเชื่อว่าน้องอาจจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเราช้อปปิ้งกันเนี่ยนะคะ ทางร้านจะอัปเดตสินค้าอยู่ใน Line VP Group นะคะ ใครฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ลองไปดูที่ top comment ได้เลยตาจะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ เขาไปช้อปปิ้งกันอยู่ในนั้นนั่นเอง เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลากว่าจะได้ลงคลิปเนี่ยนะคะ น้องไปไวจังเลยเวลาหลายๆคนนะคะแคปรูปจากคลิป YouTube นะคะ ตามมาจากคลิป YouTube กันเยอะมากๆเลย แต่ส่วนใหญ่น้องจะไปแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาไปช้อปปิ้งกันอยู่ใน Line VIP Group นั่นเองนะคะสำหรับน้องใบนี้นะ น้องบ๊อบบี้เนี่ยทรงน้องน่ารักมากๆ น้องจะเป็นทรงแต่มองว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรโค้งๆเนาะความโค้งๆมนๆของน้องเนี่ยทำให้มันดูนุ่มนวลนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยมันสะดวกง่ายนะคะ แล้วน้ำหนักของน้องนะคือเบาด้วยนะคะ น้องใบนี้แต่คือน้ำหนักมันไม่ได้แบบไม่ได้เบาจนกลวงนะ คือมันก็มีน้ำหนักของหนังนั่นเองนะคะ และที่สำคัญน้องเป็นสีดำเนาะ สีดำเนี่ยมันเข้าง่ายกับทุกลุคนะคะ แล้วก็แต่งตัวง่ายด้วย และมาพร้อมกับอะไหล่สีทอง ซึ่งแม่ๆหลายคนเนี่ยต้องชอบแน่นอน เวลาเปิดกระเป๋านะคะ น้องรุ่นนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แต่ detail ด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำคล้ายๆกับเหมือนเข็มขัดนะคะ แต่จริงๆตรงนี้เป็นแม่เหล็กคือใช้งานง่ายมากๆเลยสำหรับด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าน้อง คือจริงๆอ่ะน้องเป็นทรงนะ เขาเย็บมาเป็นทรงเลยนะคะ ด้านข้างตรงบริเวณนี้นะคะ แต่แค่ว่าตัวโค้งๆด้านบนที่เป็นจะเรียกว่าหลังคาแล้วกันเนาะ ส่วนนี้มันจะไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแข็งๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะคะ น้องก็จะมีความนิ่มลงได้ปกติของหนังเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยของหนังเนาะแต่ว่าในส่วนของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ มันจะสามารถเย็บเป็นทรงได้ ซึ่งน้องใบนี้เขายังทรงสวยอยู่นะคะ ยกเว้นแค่ตรงหลังคาเขาแค่นั้นเองนะคะ ด้านข้างประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่เทอะทะเลยดีงามมาก ตรงฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถวางตั้งได้นะ แล้วก็ขอบมุมของน้องเนี่ย คือสีดำด้วยความที่เวลาเราถ่ายรูปมันจะยากนิดนึง เพราะว่าน้องใบนี้มันดำแบบเงาด้วย มันก็จะมีความสะท้อนนะคะ แต่บอกเลยว่า ตัวหนังเขาเนี่ยสวยงามและไม่มีถลอกนะคะ หน้าหลังเป็นแบบนี้นะคะ น้องจะมีช่องมาให้ด้วย นี่เป็นช่องแบบนี้นะคะ ก็คือลึกลงไปถึงด้านนี้เลย เราสามารถใส่พวก card holder นะคะ หรือว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆด้านหลังนี้ก็ได้ ข้างหลังเนี่ยมันมีตัว ชื่ออันนี้ด้วยนะ 30แบบนี้นะคะ เนี่ยหรือเวลาบางท่านนะคะ ใช้ตรงบริเวณนี้เห็นไหมเวลาเราจับอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีความแบบนิ่มลงยุบลงเนี่ยมันเป็นปกติของหนังนะคะ เวลาเราใช้งานเนาะและจะเห็นว่าน้องใบนี้นะคะเขามีสายมาด้วยเนาะสายเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสายหนังสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวกระเป๋าเลย แล้วก็จะมีตัวอะไหล่มาให้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตาลชอบ detail ของเวลาเราปรับสายของรุ่นนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าตาลเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นระบบอะไรนะ เวลาเราจะขยับนะคะ อันนี้เราสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน แต่ว่ามันจะถูกบังด้วยตัวอะไหล่นิดนึงนะคะ เราจะดึงอย่างนี้ มันก็จะแบบ นึกถึงเวลาเราตอนเด็กๆอ่ะใช้รองเท้าแป๊กๆนะคะ รองเท้านักเรียนอ่ะแบบของผู้หญิงอะนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นอ่ะ เหมือนเด็กของเด็กๆ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับเข็มขัดเหมือนกันนะ คือเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะ เราเลือกรูที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างอ่ะจะปรับเป็นรูนี้ เราก็ใส่ลงไปแล้วก็กดแบ็คลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ คือดีงามมากนะคะ มันไม่เลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ มันทนทานมากๆเลย ตรงนี้อะไรยังสวยงามอยู่นะสีทองนะคะ แล้วก็ตัวตะขอจะเป็นแบบชิ้นค่อนข้างใหญ่เลย ใช้งานง่าย อันนี้สามารถไปใช้กับกระเป๋าใบอื่นได้เลยนะ เพราะว่ามันถอดได้เนาะ มีตะขอทั้งสองฝั่งค่ะ อย่างที่บอกไปเวลาเราเปิดเนาะ อันนี้มันเป็นแม่เหล็กนะคะอ๋อแล้วก็ ตัวหนังนะคะ พวกหนังเรียบแบบนี้นะคะ คือด้วยความที่มันเป็นหนังก็เป็นวัสดุที่ธรรมชาตินะ มันก็อาจจะมีรอยแบบเล็บสาวๆบางท่านวัยเล็บยาวเนาะ ก็อาจจะแบบโดนรอยเล็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบ้างนะคะ ปกตินะคะ จากการใช้งานเนาะ พอเปิดมาตรงนี้มันจะเป็นหนังฟีลแบบหนังกลับและนะคะ มันก็จะมีความแบบ คืออาจจะไปคนละทางบ้างทำให้เวลาแสงนะคะที่เห็นเนี่ยอาจจะดูแบบเอ๊ะมันเปื้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆมันเป็นฟีลของหนังกลับที่มันไม่ได้ไปทางเดียวกันทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเห็นเป็นแบบเหมือนรอยคราบนิดนึง แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะ แต่อาจจะมีบางจุดที่มันเหมือนแบบ หนังมันล้มอะไรประมาณนั้นน่ะฟีลประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆก็คือแบบอาจจะมี ฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ ช่องตรงนี้ใส่ของได้นะ เป็นช่องแบบเล็กๆแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ คือก็ ใส่ของได้แต่ว่าอาจจะต้องล้วงลึกนิดนึง ส่วนตรงช่องใหญ่นะคะ ก็กว้างขวางดี เดี๋ยวลองใส่ อันนี้กระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ ก็ใส่ได้เนาะ แล้วก็โทรศัพท์เป็น Pro Max นะคะ ก็สามารถใส่ได้สบายๆ ใครพก2เครื่องก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลย แต่ว่าถ้าเวลาใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวมันก็ต้องเอียงๆนิดนึง เพราะว่าช่องของเขาอ่ะ เขาจะทำเว้าๆเหมือนตัวคอเสื้อฟีลประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยจะต้องแบบเอียงๆเข้านิดนึงนะคะ เวลาใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาว ก็แนะนำถ้าหากว่าใครอยากจะใช้รุ่นบ๊อบบี้นะคะ ใช้เป็น card holder นะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นจะดีกว่านะคะ ในส่วนที่หลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่รู้นะคะ ก็คือน้อง Dior เนี่ยเราสามารถสแกนไมโครชิปได้ด้วย และหลายๆคนอาจจะงงว่าสแกนไปทำไมนะคะ ก็คือช่วงหลังๆเนี่ยแบรนด์เนมนะคะ ก็ขยันใส่ตัวไมโครชิปเข้ามาในกระเป๋านะคะ เพื่อให้เราแบบเหมือนอัปเกรดขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่างบางแบรนด์อย่างเช่นหลุยส์วิตตองนะคะเขาก็จะเอา date code ออกไปเลยนะคะ ก็คือเป็นจุดที่เราไว้ดูปีผลิตของกระเป๋านั่นเอง แต่ว่าอย่าง Dior นะคะยังจะมีตัว date code อยู่ แล้วก็จะมีตัวไมโครชิปด้วย เอางี้ใครหลายๆคนนะคะ ก็มีคำถามเนาะว่าแล้วเราสามารถเช็คได้ยังไงว่าน้องมีไมโครชิปหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า NFC2 น้องจะเป็นแอปสีส้มๆนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวกดก่อน พอเข้ามาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็กด read ได้เลย หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยไป จ่อดูที่กระเป๋านะคะ เพื่อจะหาว่าเอ๊ะไมโครชิปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อย่างเดี๋ยวบอกใบนี่ขึ้นไวมาก เพราะว่ามันจะอยู่บริเวณ ตัว ตรง brand stamp นะคะ brand stamp ถามว่าน้องใบนี้อยู่ไหน อยู่ตรงช่องเนี้ย ช่องเล็ก แต่ทางนี้ข้อมูลที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ มันไม่สามารถอ่านข้อมูลอะไรได้ มันเป็นวิธีการให้เราเช็คเฉยๆว่าอ๋อมันมีไมโครชิป แต่ใดๆ ถ้าหากว่าน้องกระเป๋าใบนั้นนะคะ มันไม่ได้มีใบเสร็จมา เราก็สามารถมาดูปีในกระเป๋าได้นะคะ แต่ว่าคือต้องแหวกกันนิดนึงเนาะ แล้วก็อ่าน date code นะคะ วิธีการอ่านเนี่ยก็เหมือนกับหลุยส์วิตตองเลยนะคะ แต่ถ้าให้ง่ายสุดๆเลยนะคะ ก็ดูที่ใบเสร็จนั่นเอง ก็ดูปีจากในใบเสร็จเนาะ มันก็อ่านตามปีปกติได้เลยค่ะ ก็สำหรับน้องใบนี้นะคะบ๊อบบี้นะคะ สีดำสวยมากๆ ใบนี้บอกเลยว่าประหยัดจากช็อปไปหลายหมื่นเลยนะคะ ใครอยากได้สามารถแคปรูปนะคะ ส่งมาสอบถามแบบนี้ได้เลย ที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือว่าอยากจะช้อปปิ้งเป็นแบรนด์อื่นๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีเพียบเลยนะคะ หรือว่ารอติดตามสินค้ากันได้ที่ Line VP Group นะคะตามจะปักหมุดไว้ให้ที่ top comment นะคะ กดไปแล้วอย่าลืมตอบคำถามว่า YouTube นะคะ และถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมที่ใช้งานจนเบื่อแล้ว หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ